อ้าว สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะผมช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะก็น้องใบตองกำลังเขียนวันที่เพื่อสอบเก็บคะแนนนะ
เขียนอะไรอยู่คะเนี่ย วิชาอะไรคะ
วิชา แมทนะคะ
คือน้องใบตองสอบไปทั้งหมด2ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการสอบspelling นะสอบสะกด1ถึง100นะคะ
ใช
ส่อบไปแล้ว2ครั้งก็คือถึง40แล้วใช่ไหมคุณครู
ใช่
teacher ก็จะสลับตัวเลขให้ใช่ไหมคะแล้วให้เด็กเขียนเองสะกดเองลงในสมุดนะคะแล้วส่งครูทางไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ก็เป็นการสอบตอบเก็บคะแนนเหมือนกันนะ
2 ครั้งที่ ใช่แล้วของ2ครั้งที่แล้วสอบไป40คำน้องใบตองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สบาย
ได้คะแนนเต็มไหมคะ
เต็ม20 20เต็ม20เลยค่ะ
สอบครั้งละ20 ข้อ 20คำนะน้องใบตองก็ได้20เต็ม20ทั้ง2ครั้งเลยนะคะแต่วันนี้นะคะจะมาดูน้องใบตองสอบกันสดๆเลยนะคะว่าน้องใบตองจะเขียนถูกแล้วเหมือนค่ะ2ครั้งที่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ
20 คำ นั่นแหละ
งั้นตอนนี้ให้น้องใบตองเขียนวันที่
เขียนวันที่ก่อนนะคะ
แล้วก็เขียน 1ถึง20ก่อนนะคะ
ใช่
ค่ะเลยค่ะ หลังจากวันเขียนวันที่แล้วน้องใบตองก็จะเขียนโจทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเว้นอีกบรรทัดหนึ่งเพื่อเขียนตัวเลข1ถึง20นะคะ
น้องใบตองก็จะเตรียมความพร้อมไว้ให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
พอ teacher รูทให้โจทย์มาน้องใบตองก็จะทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเขียนตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ข้อ1ถึง20แล้วก็ไม่ต้องมาเขียนโจทย์และเขียนวันที่นะคะ น้องใบตองจะทำแบบนี้ทุกครั้งในการสอบนะคะ
ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะจะสอบ spelling 1ถึง 100ครบ 100นะคะ
จนกว่าจะ ถึง100เลย ใช่ เราต้องใช้อีกหน้าหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนี่ย
หน้าหนึ่งได้10 ข้อใช่ไหม
มันถึง ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมาเริ่มหน้านี้นะคะ ที่11ค่ะ นี่เลย เขียนไปจนถึง20เลยนะ ว้าว ตอนนี้น้องใบตองก็เขียนถึง 20 แล้วนะคะ
ต่อไปก็
ต่อไปก็ต้องเขียนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ ชื่อเล่น
โอเค แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าซูมก่อนดีกว่านะคะ พอได้เวลา 8:30แล้วค่ะ เข้าซูมแล้วเดี๋ยวค่อยเขียนวันที่เนาะ
ถูกต้อง ตอนนี้นะคะน้องใบตองกำลังเข้าซูมนะคะ
เข้าซูมเพื่อเรียนวิชาแรกก็คือวิชา math แต่วันนี้ไม่เรียนนะคะ วันนี้จะเป็นการสอบเก็บคะแนน
ใช่ เข้าไปเลย Good morning Teacher Ruth and Teacher Tam. เรา Good morning Teacher แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนชื่อนามสกุลชื่อเล่นให้เสร็จกันก่อนเลยนะคะ
ตั้ง
นี่ค่ะ
แล้วเขียนวันที่นะคะ เขียน1ถึง20 เรียบร้อย แล้วก็เขียนอะไรต่อคะ
เขียน ชื่อจริง ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เลขที่ แล้วก็ชื่อเล่นนั่นเอง
ตอนนี้น้องใบตองก็พร้อมที่จะสอบเก็บคะแนนแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้รอ teacher ให้คำตอบนะคะ
ใช่
Make it beautiful, nice, straight, write properly. Soon you will go to grade 2I. Your handwriting is not good. Make it beautiful like Baitong. Home, beautiful handwriting. Some others cannot write properly. Okay, are you ready now? Okay, write
Yes, I am.
Write your number. Your number. Please write in your notebook. Okay, here.
นั่นแหละฝากด้วยนะ
Okay, write now.
โอ๊ยไม่ใช่การ์ดแล้ว
Okay, write.
สวัสดีค่ะคุณครูตั้ม Goodbye Teacher Ruth and Teacher ตั้ม
โอเคค่ะสำหรับคนที่กำลังทำอยู่ไม่ต้องรีบนะคะ เรามีเวลาอีกประมาณ
ก็ตอนนี้นะคะน้องใบตองก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะคือเราจะถ่ายรูปนะคะส่ง teacher นะคะ นี่ ก็จะถ่ายรูปเลย เรานะคะถ่ายรูปส่ง teacher เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะคะว่า teacher เนี่ยจะให้เราเท่าไหร่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ teacher รู้นะคะ ก็ตรวจแล้วนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ครูตรวจหน้าแรกนะคะ เดี๋ยวเรารอดูหน้าที่สอง
ใช่ ตอนนี้หน้าแรกได้คะแนนเต็มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกหมดนะ เดี๋ยวเรารอที่สองมานะคะอ้าว20เต็ม20นะคะ
ว้าว น้องใบตองเขียนศัพท์ spelling นะคะได้คะแนนไหนดูดู
ใช่ 20เต็ม 20
นี่20เต็ม 20เลย่ค่ะ
นี
แล้วเดี๋ยว เราจะไปดูวันเก่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน อันนี้
วันที่เมื่อ2วันที่แล้วใช่ไหมคะ นี
ใช่นี่อันนี้ทุกคน
่ เลื่อนให้เพื่อนดูก่อน นี่ไง
อันนี้นะคะ
และอีกวันหนึ่งวันแรกเลยค่ะ เลื่อนให้เพื่อน
วันแรกเลยนะคะ
ก็วันแรกเลื่อนไปค่ะ
วันแรก
อันนี้เรียนนะคะ
อันนี้
ก็ได้10 เต็ม10เลื่อนไปค่ะดูสอบนะคะ
ใช่ ใช่เลื่อนเลย
นี่นะคะเท่ากับ
ตอนวันแรกก็ได้20เต็ม20นะคะ
คือ 3
มั่นใจมาก โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย น้องใบตองลุ้นมากเลย